น้องครับ มาแล้วครับ พี่ใหญ่ยนต์จูนิ่ง มาแล้วครับ <laughs>
มากินลาบแล้วครับ
มาแล้วครับไฟโซลาร์เซลล์ พี่ใหญ่ได้พูดแล้วว่าไฟโซลาร์เซลล์ที่นี่แกขอมีส่วนร่วมในการดูแลพี่น้องครับดูครับนี่มาจากนครสวรรค์นะครับไม่ได้ใกล้นะครับอำเภอตาคลีนครสวรรค์นะครับไม่ได้ใกล้นะครับแต่พี่ใหญ่มาด้วยใจทำด้วยใจ <laughs> มาด้วยใจทำด้วยใจนะครับ <laughs> พี่น้องดูนะครับนี่เลยครับนี่เลยครับนี่เลยครับ ถ้าไม่มีพี่ใหญ่จะไม่เคยเกิดเรื่องจะไม่เกิดเรื่องนี้นะครับ นี่แหละครับนี่ มาแล้วครับ พี่ใหญ่ก็วันนี้ก็กำลัง เตรียมตัวทำเกี่ยวกับ ไฟโซลาร์เซลล์ที่สุสาน วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็เต็มเองพี่ใหญ่บอกแบบนั้น วันนี้เรามีอะไรบ้างพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับพี่น้องครับ เวที ฉากหลังเวทีถึงเวลาหน้าฝนแล้วฝนตก ทำให้เปียกฝน คณะกรรมการเราก็เลยเห็นว่าโดยเฉพาะพี่เบาผู้ดูแลนี่พี่เบาบอกว่าเราควรทำหลังคา ต่อจากศาลาพบสุขไปเลยจะได้มาตรฐาน ก็ตกลงว่าเราทำหลังคาด้วยพี่น้องทุกท่านเหตุที่ Toy Kuwan รายงานบ่อยๆสืบเนื่องจากว่า สุสานแห่งนี้ที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ใช้แบบไม่มีเงื่อนไขพี่น้องเห็นไหมครับอรพินค้าไม้บริจาคให้สุสานเรียกว่า ศาลาร่มเย็น2ส่วนศาลาร่มเย็น1โน่นเลยครับนะ พี่เบาบริจาคทั้งนั้นเลยครับนี่ พี่น้องครับนั่นแหละครับจึงเป็นที่มาว่าที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโคทุกคนมีอะไร เคลื่อนไหวที่นี่ Toy Kuwan ก็จะรายงานให้พี่น้องทราบนี่ก็อีกคลิปหนึ่งให้พี่น้องเห็นถึง การมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม วันนี้พี่ใหญ่เอา ไฟโซลาร์เซลล์มาอย่างเยอะเลยพี่น้องดูนะครับแล้วให้จ่อยทำ คือพูดง่ายว่า งานสร้างไม่มีวันสิ้นสุดเราสร้างไปเรื่อย นี่ครับ สร้างไปสร้างมานี่ไฟโซลาร์เซลล์เกือบจะเต็มแล้วอ่ะพี่ใหญ่บอกว่าอีกหน่อย น้ำบาดาลเราจะทำเป็นไฟโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยก็เลยขออนุญาตเล่าให้พี่น้องทุกท่าน ทราบว่า คนเรา ถ้าเราชอบเราเชื่อและเราศรัทธาในสิ่งใดก็ตาม เราก็จะทุ่มเท กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์ที่มีอยู่เพื่อ ทำในสิ่งที่คุณชอบคุณเชื่อและคุณศรัทธาให้สำเร็จจนได้ในวันหนึ่งตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วครับ <laughs> พี่น้องครับ พี่น้องดู เฮ้ยดู องค์พระพิฆเนศ เอ้ยไม่ใช่ขอโทษที องค์พระพุทธชินราช จำลอง ตัวจริงอยู่ที่พิษโลกนะครับ บริจาคโดย พี่สิริ และพี่ระวีปานวงจักรพรรดิพี่น้องดูนะครับโอ้โหเห็นแล้ว เห็นแล้วดูขลังไหมครับพี่น้องดูนะครับโอเคไม่มีอะไรวันนี้จะถ่ายรีวิวบรรยากาศ ให้พี่น้องทราบอีกหน่อย บอลเสียบอล พงจักรจิรกิจเจริญวานิชกำลังเดินทางมาเพื่อมาปลูกต้นไม้ยังไงผมอาจจะมีอีกหลายคลิปฝากพี่น้องนะครับ Toy Kuwan รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยจังหวัดสระบุรีสวัสดีครับสวัสดีครับ